เกิดอะไรขึ้นกับอาณาจักรของ Terra หลังจากที่เหรียญ Luna Classic LUNC พุ่งสูงขึ้นถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โทเค็น Terra ทั้งหมดพร้อมใจกันพุ่งขึ้นครั้งใหญ่ ในขณะที่ชุมชนตั้งเป้าหมายที่จะกู้คืนราคาผ่านการเผาเหรียญ การปักหลักการสร้างโครงการและการศึกษาระบบนิเวศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหรียญ Luna Classic LUNC ได้รับความสนใจอย่างมากจากนักลงทุน ด้วยปริมาณการซื้อขายรายวันที่พุ่งสูงขึ้นกว่า สองพัน ล้านดอลลาร์ ราคาของเหรียญ Luna LUNC พุ่งสูงขึ้นมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในวันนี้ ราคาของเหรียญ Luna Classic LUNC ยังคงพุ่งไปตามทิศทางของโมเมนตัมในขณะที่ชุมชนยังคงเลือกเผาโทเค็นไม่หยุด และยังยึดมั่นในโทเค็น Luna LUNC ราคาของเหรียญ Luna Classic LUNC นั้นยังคงพุ่งสูงขึ้นมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใน หนึ่ง วันและ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใน หนึ่ง สัปดาห์ ชุมชนได้ผลักดันราคาจากจุดต่ำสุดรายสัปดาห์ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งห้าสองสี่ ยู เอส ดอลลาร์ เป็นระดับสูงสุดที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่สี่เจ็ด ยู เอส ดอลลาร์ นอกจากนี้ชุมชนยังตั้งเป้าหมายที่จะผลักดันราคาให้สูงกว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้า ยู เอส ดอลลาร์ ปริมาณการซื้อขายรายวันจึงเพิ่มมากขึ้นมากกว่า สองพัน ล้านดอลลาร์ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ปริมาณการซื้อขายพุ่งมากกว่า ห้าร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยมีมูลค่ารวมอยู่ที่ สองจุดเจ็ดแปด พันล้านดอลลาร์ เป็นปริมาณการซื้อขายปัจจุบัน ชุมชนเชื่อว่าเป้าหมายระยะสั้นคือ ศูนย์จุดหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์ อาจถูกโจมตีในเดือนนี้หากโมเมนตัมยังคงดำเนินการต่อไป ชุมชนได้เผาไหม้โทเค็น Luna Classic LUNC ไปแล้วมากกว่า สามจุดห้า พันล้านโทเค็น และเดิมพันมากกว่า ห้าร้อยยี่สิบแปดจุดแปด พันล้าน LUNC จนถึงปัจจุบันที่น่าตกใจคือโทเค็น LUNC มากกว่า สี่ร้อย ล้านรายการ ได้ถูกเผาในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา เมื่อเร็วๆนี้ Terra ได้ประกาศข้อเสนอการกำกับและดูแลการอัปเดตการเผาไหม้ ข้อเสนอภาษีการเผา หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ที่รอคอยมานาน และจะเพิ่มอัตราการเผาโทเค็น LUNC จากเหตุการณ์ดังกล่าวจึงทำให้ราคาของเหรียญ Luna Classic LUNC และอาณาจักรของ Terra นั้นดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้น และสำหรับเพื่อนๆที่มีความคิดเห็นเพิ่มเติมกับข่าวนี้ ก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ